จับกบ
เสียงดังเนี่ย คนนี้เสียงดังเนี่ย คนนี้เสียงดัง
ชี้ไก่ชี้ไก่ แม่ แม่ดูไก่ดิไก่
อันนี้เป็นลิงโมเสสนะครับ ลิงโมเสส ลิงอยู่ตัวเล็ก ลิงโมเสสน่ารักมากเลยลิงโมเสส
มาหยีมาเนี่ยมาดูนี่หยี
ห้ามจับกรงนะครับ ห้ามจับกรง
แม่มีดูกัน
รอก่อนมานี่ก่อน
ลิงโมเสส
มานี่ก่อนยายหยีอย่าเดินเองมานี่รอ
ยาหยียาหยีมาดูลิงโมเสสนี่นี่ดูลิงดูหน้าลิงโอ้โหหน้าเล็กนิดเดียวเองลิงโมเสสหลบแล้วหลบแล้วลงมา
กำลังกินเคี้ยวอยู่เลยดูสิเขาเคี้ยวอยู่เลยน่ะเห็นไหมนะดูสินู่นน่ะหน้าตาน่ารักจัง
โอ้โหมีไก่ด้วยอยู่ข้างนอก
กินอยู่นะ